สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สตันประเดิมฟันธงบิ๊กแมตช์นะครับเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ลิเวอร์พูลยกทัพบุกกูดิสันพาร์คปะทะเอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูลนะครับพลาดเก็บสามคะแนนสำคัญจากเกมเสมอกับนิวคาสเซิลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำให้พวกเขาเจอกับเกมใหญ่อีกนัดนั่นคือเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตัน ที่เพิ่งถล่มวูฟแฮมตันมาในเกมที่แล้วนะฮะ กิซาตันนะครับกูรูคนเก่งของ บี บี ซี Sport ออกโรงทำนายผลเกมบิ๊กแมตช์เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลซึ่งจะลงเตะกันเป็นคู่แรกในศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้โดยระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลปล่อยให้ชัยชนะหลุดมือในนาทีสุดท้ายของเกมพบกับนิวคาสเซิลเมื่อวันพุธที่ผ่านมาหลังจากความผิดพลาดของเควินเคลเลเฮอร์ที่มีผลเสียต่อทีมอย่างชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงที่อลิซงเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บเคลเลเฮอร์ยังถือว่าทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมและการที่เสมอกับนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คก็ไม่ใช่ ผลลัพธ์ที่แย่นักสำหรับลิเวอร์พูลตอนนั้นเอเวอร์ตันเองนั้นกำลังกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่าหลังจากชัยชนะเหนือวูฟซึ่งเป็นผลการแข่งขันครั้งสำคัญสำหรับผู้จัดการทีมอย่างชอนไดหลังจากที่ทีมต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างนี้เอเวอร์ตันมีโอกาสที่จะสร้างปัญหากับลิเวอร์พูลได้แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขาเล่นเกมรุกจากบอล direct อย่างไรก็ตามทีมของอาร์เนอร์สล็อตจะมีคุณภาพที่มากพอที่จะรับมือกับเอเวอร์ตันได้สตันฟันธงนะครับเอเวอร์ตันแพ้ลิเวอร์พูลสองประตูต่อศูนย์นะครับ สื่อดังชี้ชัดบอร์ดลิเวอร์พูลโดนโจมตีหนักแน่หากรั้งซาร่าไม่ได้ ไซมอนฮิลนะครับนักข่าวคนดังจากเดอะแอตแลนติกสื่อกีฬาชั้นนำแสดงความคิดเห็นว่ากลุ่มแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแน่นอนหากไม่สามารถขยายเส้นทางใหม่ให้กับโมซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลออกไปได้ ฮิลนะครับกล่าวว่าโมซาลาห์ เปิดรับแนวคิดเรื่องสัญญาหนึ่งปีกับลิเวอร์พูลและออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีจากมุมมองของผมผมหมายความว่ามันดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสำหรับทุกคนที่จะมองว่าเขาทำได้ดีในการพูดเรื่องสัญญาต่อสาธารณะ มันเป็นการตีให้แฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปต้องแสดงออกด้วยความชัดเจนทางใดทางหนึ่งและถ้าตอนนี้เขาไปเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรอื่นๆในต่างประเทศในวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าทุกคนก็จะหันมาชี้นิ้วโจมตีบอร์ดบริหารและซาร่าจะได้รับความเห็นใจ เขาไม่ได้บอกว่าผมอยากเล่นจนถึงอายุสามสิบเก้าหรือเท่าไหร่ก็ตามเขาบอกว่าขอเวลาผมอีกหนึ่งปีผมอยากอยู่ที่แอนฟิลด์สำหรับดาวเตะในวัยสามสิบสองปีจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้และกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั้งในตะวันออกกลางและยุโรป เห็นด้วยหรือไม่กูรูชี้ชัดเหตุผลที่ลิเวอร์พูลควรมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับซาลาห์แค่ปีเดียว พอล เมอร์สันนะครับกูรูฟุตบอลชื่อดังซึ่งเป็นอดีตกองกลางไอเป็นยาอาร์เซนอลสโมสรนี้อย่างศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษก็แสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลควรเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกชาวอียิปต์อีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเนื่องจากนักเตะมีอายุมากขึ้นแล้วและฟอร์มอาจจะไม่ดีเหมือนเดิมเมอร์สันนะครับซึ่งปัจจุบันรับบทบาทนักวิเคราะห์เกมฟุตบอลกล่าวว่าผมเป็นแฟนบอลตัวยงของเขาผมคิดว่าเขาเป็นแข้งระดับโลกผมอยากจะบอกว่าเขาอยู่กับทีมใดก็ได้บนโลกใบนี้เขาเป็นปีกและเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีกมันน่าทึ่งมากกับตัวเลขที่เขาทำในสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าปีแล้วปีเล่าแต่สำหรับระยะเวลาสองปีครึ่งหรือสามปีนั่นคิดเป็นเงินจำนวนมากที่จะมอบให้ใครสักคนหนึ่งหากเรามองในแง่ของธุรกิจวงการฟุตบอลมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหากไม่เป็นแบบนั้นพวกเราเหล่าตำนานทุกคนก็คงยังคงอยู่ในสนามกันหมดแล้วสิ่งหนึ่งแน่นอนที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลคือยิ่งคุณอายุมากเท่าไหร่ก็ยิ่งช้าลงร่างกายคุณจะเสื่อมสภาพลงเท่านั้นนั่นเป็นข้อเท็จจริงไม่อย่างนั้นยูเซนโบลยังคงคว้าแชมป์โอลิมปิกหนึ่งร้อยเมตรได้สำหรับผมถ้าเป็นสัญญาสองปีผมอาจจะมอบให้กับเขาแต่ผมจะไม่ให้ออปชั่นขยายสัญญากับเขาอีกหนึ่งปีผมเข้าใจลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมรู้ว่าผู้คนจะบอกว่าพวกเขาต้องซื้อใครสักคนและจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นแต่ไม่ว่าจะยังไงพวกเขาจะต้องซื้อใครสักคนไม่ช้าก็เร็วซาร่าคงจะไม่อยู่ต่อจนอายุ สี่สิบ ปี สี่สิบเอ็ด ปีหรอกดังนั้นคุณก็แค่ปล่อยเข้าไปในช่วงที่เหมาะสมเท่านั้นนะฮะ ความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ฟานไดค์สุขสุดใจสมบทกัปตันทีมลิเวอร์พูลเป็นเกียรติอย่างยิ่งเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับกองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลรับตนมีความสุขมากๆที่ได้เป็นกัปตันทีมหงส์แดงชี้การเป็นผู้นำคือความรับผิดชอบที่ตนพร้อมแบกรับเต็มที่เพราะช่วยพัฒนาตนเองและทำให้มีสมาธิในการเล่นเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าตนมีความสุขกับการรับหน้าที่สวมปลอกแขนเป็นผู้นำให้กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลและยินดีไม่มีปัญหาที่จะต้องรับผิดชอบในตำแหน่งนี้เพราะช่วยยกระดับความเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนามของตน ปราการหลังชาวดัตช์นะครับเป็นหนึ่งในนักเตะ ระดับผู้นำมาตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตัน มาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด โดยเขาได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่กัปตันทีมอย่างเป็นการเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากจอร์แดนเฮนสันตัดสินใจอำลาหงส์แดงไป ฟานไดค์นะครับมีความรับผิดชอบในฐานะผู้นำนับตั้งแต่สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมเล่นให้กับวิลเลียมเทเวรุ่น ยู สิบเก้า ปี และก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เขาจะมีนักกีฬาอย่างโรเจอร์เฟเดอเรอร์เลบรอนเจมส์และทอมเบรดี้เป็นแรงบันดาลใจ ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นคนที่มีความเข้มข้นในการเล่นอย่างมากโดยความผิดพลาดเพียงเล็กๆน้อยๆเจ้าตัวได้ลั่นวาจาจะไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกต่อไปและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดในยุคของเขา ด้วยผลงานชิ้นโบแดงในฤดูกาลนี้ทำให้ฟานไดค์ได้รับความชื่นชมอย่างมากโดยเฉพาะในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์บรรดาคอลูกหนังต่างยกย่องว่าเขายกระดับฝีเท้าขึ้นมามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าและมีส่วนทำให้หงส์แดงรั้งจ่าฝูงทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสอีกด้วย แม้จะได้รับการยกย่องอย่างมากแต่ฟานไดค์นะครับก็ยืนยันว่ายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองและเพื่อนร่วมทีมให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมผมมีความสุขจริงๆกับสิ่งนี้การเป็นกัปตันทีมมันทำให้ผมมีสมาธิผมรู้สึกถึงความรับผิดชอบตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นแล้วผมเป็นกัปตันทีมครั้งแรกตอนเล่นให้กับวิลเลียมทเวรุ่นอายุสิบเก้าปีในฤดูกาลสุดท้ายของผมก่อนที่ผมจะย้ายทีมเมื่อได้อยู่ในตำแหน่งนี้ผมรู้สึกถึงความรับผิดชอบผมรู้สึกได้ว่าผมทำได้และผมเติบโตมากยิ่งขึ้นผมสนุกกับบทบาทนี้จริงๆมันทำให้ผมมีสมาธิและพร้อมที่จะแสดงงานให้เต็มที่ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามทุกคนคาดหวังในตัวผมรวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยและนี่คือมาตรฐานที่ผมตั้งเอาไว้และผมก็ชอบมากๆแต่แน่นอนว่าผมต้องรักษามาตรฐานระดับสูงเอาไว้ผมอยากลงเล่นด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดนั่นคือเป้าหมายของผม ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแม้จะไม่ได้มองว่าเป็นความผิดพลาดแต่สิ่งที่ผมเห็นมันคือความผิดพลาดแต่แน่นอนว่ามันสามารถผุดขึ้นในใจผมและความคิดต่อไปก็คือเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งผมต้องแก้ไขและก้าวต่อไปคุณต้องเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นตัวอย่างของความเป็นผู้นำคุณต้องพบกับการแก้ปัญหาที่แตกต่างเมื่อคุณตกอยู่ภายใต้แรงกดดันกองหลังในวัย สามสิบสาม ปีร่ายยาวนะฮะ ด่วนสื่อสเปนตีข่าวใหญ่ลิเวอร์พูลเตรียมยื่น สามสิบสาม ล้านปอนด์เพื่อคว้าเดยองเพื่อตัดหน้าแมนยู สื่อสเปนตีข่าวใหญ่อีกแล้วนะครับข่าวนี้นะครับแฟนๆก็คงอ่าอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะครับคิดว่าเป็นข่าวสีสันแล้วกันเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันหน่อยนะครับโดยสื่อสเปนตีข่าวว่าลิเวอร์พูลเดินหน้าล่าแฟรงกี้เดยองกองกลางตัวเก่งของบาร์เซโลนาโดยหวังปิดดีลในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ด้วยข้อเสนอมูลค่า สามสิบสาม ล้านปอนด์หงส์แดงเล็งเดยองแทนกราเฟนแบร์กรายงานจากสเปนระบุว่าลิเวอร์พูลมองเดยองเป็นตัวแทนที่เหมาะสมสำหรับไรอันกราเฟนแบร์กมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริด บาร์เซโลนาจำเป็นต้องขายสถานการณ์ทางด้านการเงินของบาร์เซโลนากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องขายนักเตะบางรายออกไปเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายเดยองซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของทีมจึงตกเป็นเป้าหมายในการขาย หากไม่สามารถขายเดยองออกไปในปี สองพันยี่สิบห้า ได้บาร์เซโลนาก็เสี่ยงที่จะเสียเข้าไปแบบฟรีในปีถัดไป โดยแหล่งข่าวของสเปนบอกว่าหงแดงเตรียมยื่นข้อเสนอ สามสิบสาม ล้านปอนด์ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่า สี่สิบ ล้านยูโรหรือ สามสิบสาม ล้านปอนด์ให้กับบาร์เซโลนาเพื่อขอซื้อเดยองโดยหงแดงหวังที่จะฉวยโอกาสจากสถานการณ์ของบาร์เซโลนาในการคว้าตัวเดยองมาร่วมทีมด้วยราคาที่สมเหตุสมผลตลาดเดือนมกราคมเดือดแน่การย้ายทีมของเดยองจะเป็นบิ๊กดีลในตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนแฟนบอลหงแดงต้องลุ้นกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเดยองจะเลือกย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่ ข่าวนี้นะครับแน่นอนนะฮะความน่าเชื่อถือน้อยจริงๆนะครับเอาเป็นว่าเราฟังเพื่อเป็นการสร้างสีสันเท่านั้นก็พอนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมาจากฝั่งสื่อสเปนพยายามตีข่าวใส่ไข่อยู่เรื่อยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่เจ็ดธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ